สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะสรุปในหัวข้อเรื่องของภูมิอากาศของประเทศไทย สำหรับหัวข้อแรกนะคะ อุณหภูมิของอากาศ ประเทศไทยเราเนี่ยเฉลี่ยแล้ว อุณหภูมิของอากาศเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงมากๆ โดยเฉพาะภาคกลางของไทยเรานะคะ ในหัวข้อที่ 2 ปริมาณน้ำฝน ปริมาณน้ำฝนเนี่ย จะมากจะน้อยในภูมิภาคนั้นๆเนี่ยอยู่ที่ 1. การกระจายตัวของฝน และ 2 คือภูมิลักษณ์ของแต่ละท้องที่นั้นๆ 3 ก็คือความห่างไกลจากน้ำทะเลนะคะ หัวข้อต่อไปคือวัฏจักรของฤดูกาล ฤดูกาลในประเทศไทยของเรานั้นแบ่งออกเป็น 3 ฤดู 1. ฤดูฝน ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาจนถึงกลางเดือนตุลา จะมีลมที่ คอยทำให้อากาศเนี่ยมีความชื้นก็คือชื่อว่าลมพัทยานะคะ ต่อมาฤดูหนาว ฤดูหนาวอยู่ในกลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ จะมีลมที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นทำให้อากาศหนาวนะคะ ก็คือลมว่าวหรือว่าเรียกอีกชื่อว่าลมข้าวเบา ต่อมาฤดูร้อน ฤดูร้อนเนี่ยจะอยู่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะมีลมที่พัดในกลางฤดูร้อนนี้ชื่อว่าลมตะเภาค่ะ ต่อมาเขตภูมิอากาศของไทยเราเนี่ยก็แบ่งได้เป็น2ลักษณะด้วยกัน ก็คือแบบที่1เป็นเขตภูมิอากาศแบบสวรรณานะคะสวรรณาเนี่ยก็คือว่าลักษณะของมันก็คือหน้าร้อนกับหน้าหนาว หน้าฝนกับหน้าร้อนจะแตกต่างกัน ก็คือ จะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือในหน้าฝนเนี่ยก็คือจะมีความเขียวอุดมสมบูรณ์หญ้าต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆนะคะ แต่ในหน้าร้อนเนี่ยจะแห้งแล้งแบบ หญ้าก็จะตายเหลืองหมดเลย ทีนี้ต่อมาเป็นเขตภูมิอากาศแบบมรสุมนะคะ ตัวย่อคือ AM แบบมรสุมเนี่ยใน มันจะเป็นแบบมีฝนตกชุกมากเลยโดยเฉพาะภาคใต้ของไทยเรานะคะ ใน1ปีเนี่ยจะมีช่วง 2-3 เดือนเท่านั้นที่เขาจะมีน้ำน้อยในตั้งแต่นั้นอ่ะประมาณ 10 ถึง 9 ถึง 10 เดือนเนี่ยจะเป็นฝนหมดเลย ทางประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะพบบริเวณภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงภาคใต้ตอนล่างค่ะสำหรับ ในเรื่องของภูมิอากาศประเทศไทยนะคะ ครูก็สรุปมาให้พวกเราจำง่ายๆเท่านี้นะคะ ในชั่วโมงต่อไปก็เรียนในหัวข้อใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ